ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยกาแฟสดรสพรีเมียม All Cafe สำหรับวันนี้แก๊งปลวกของเราจะไปบุกขึ้นบ้านสาวน้อยเสียงดีวีวิโอเลตวอเทียกันนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยได้ใช้ชีวิตในบ้านอันแสนอบอุ่นหลังนี้แบบ home sweet home พร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อแม่ และน้องชายมามากกว่า 20 ปี หรือก็ตั้งแต่จำความได้นั่นแหละครับ แต่แล้ววันนี้กลับต้องมาเจอกับปลวกขึ้นบ้านซะได้นะครับ เธอจะจัดการยังไงกับเจ้าแก๊งปลวก จะปกป้องบ้านอันแสนอบอุ่นได้หรือไม่ จะเป็นยังไงมาลุ้นกันดีกว่าครับ
หลังจากเรียนขับรถกันมาก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้ว
ฝนมันตกปะขึ้นข้างบนไหมล่ะมา
เกี่ยวอะไรฝนตกก็ขึ้นข้างบนเขาบอกว่าฝนตกขึ้นข้างบนเราก็ต้องขึ้นข้างบนเหรอ
บ้านเราหรือบ้านใคร ไม่เขาบอกว่าให้ขึ้นข้างบนแต่ว่าความฝนตกก็คือพูดให้มันเกี่ยวโยง
เอางี้ปิงปองอยากขึ้นกับพี่ซันนี่ก่อนไหม
อ๋อ
กี่นาทีแป๊บนึง
ไม่ต้องขึ้นหรอกถ้าพี่ซันนี่ก็นี่เลยนี่ได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
feel
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอวีนำขึ้นไปหน่อยแล้วกันเนาะให้วีนำ
เอาน้ำขึ้นไปได้ค่ะห้องอยู่ข้างบน
วีบันไดแบบนี้มันมันมากเลยอ่ะ
ทำไมมันยังไง
เคยมีกิจกรรมแถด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 ลงมาไหม
เดี๋ยวไม่มี
ปลวกขึ้นไปก่อน
เฮ้ยพี่มันถ้าบันไดสมัยใหม่อ่ะมันจะมีแบบว่ามันจะมีช่องลมอ่ะแล้วมันแถดไม่มันแต่
ปลวกขึ้นไปก่อน อ่าอ๋อ
บันไดแบบเนี้ยแถดมันมากเลยอ่ะเอาแป้งมันโรยอ่ะ
อ๋อ ไม่มีช่องลม
แถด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 
นี่คุณผู้ชมดูระหว่างทางก็จะมีรูปปริญญาที่เพิ่งแบบรับไปเนาะสวยงาม
ใช่
ใช่
เอ้ยอันนี้มีความ
เด็กอ้วนนี่ใครเนี่ย
วีเองวีน่ารักจะตายตอนเด็กอะ
อ๋อ
ได้ไปงานเขาหรือเปล่า
อะไรจ้า
ปริญญาเนี่ยพี่ซัน
แต่เราถ่ายรูปด้วยกันวันนั้นเราถ่าย
ถ่ายรูปด้วยกันแล้วถ่ายรูปด้วยกันแล้ว
เอาไทยด้วยกัน
โปสเตอร์
ใช่วันนี้ลืม
แล้ว
เขาบอกไว้ก่อนเป็นอาทิตย์แล้วเขาไปต่างประเทศใช่ป่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
<laughs> ใช่วันต่อมา
แล้วลืม
อะไรวีรู้สึกไงตอนพี่ซันนี่ลืม
ไม่รู้ว่าลืมไม่เพิ่งรู้เมื่อกี้
ไม่น่าเลย
ไม่ก็นึกว่าแบบยุ่ง
อยู่ดีก็ดีอยู่แล้วแหละ
ก็ดับเพราะตอนนั้นบอกว่าถ้าว่างเดี๋ยวไปแล้วก็นึกว่าอ๋อคงยุ่งอ๋อสรุปลืม
อ่า
บ้านเขาเป็นบ้านดีว่ะ
โอ้เจ๋งว่ะ
ห้องแบบเป็นเด็กผู้หญิงมาก
กูชอบมากที่แบบเปิดประตูมาแล้วเจอนี้กันเลยอ่ะ เจอนี้กันเลยคือเราต้องใช้ถูกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวยุ่งอะไรของเขาแล้ว
คือทำไมอ่ะ
มันพี่แปะน้องเนี่ย
ที่ปิดตาที่ปิดตาแบบกันเดี๋ยวแสงเข้า
มาร์กไงอ่ะเป็นมาร์กเป็น
ไม่ใช่เวลา
แสง
feel
นอนเวลานอนเวลา
เข้า
เป็น feel เป็น
นอน
feel
ปิงปองเวลานอนนอนนี่
มันคือว่ามันก็เหมือนกับบำรุง
ผ้าปิดตา
เออใช่ใช่มันเป็นแบบทาใต้ตาติดใต้ตา
ถูกไหม ในตาปุ๊บแล้วก็บำรุง
ของเขาเกรงใจเขาหน่อย
หรอ
อันนี้คือเวลาเราตื่นมาเนี่ยเราก็จะ
แล้วคุณก็นอนเตียงเขาไปเลยอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ไม่เนี่ยผ้าคลุมเตียงไว้
ได้เลยได้เลย
โอเคเอาได้ได้
แล้วผ้าคลุมเตียงไว้แล้ว
แล้วเราก็จะเลือกได้เลยใช่ไหมว่าเราวันนี้จะแต่งอะไร
ส่วนใหญ่วิเรื่องไม่ค่อยได้นะเหมือนรู้สึกเหมือนแบบไม่มีเสื้อผ้าใส่
เออแต่วีเป็นคนชอบอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
ลายลายใช่พวกลายลายจะเยอะ
ลายลาย
ฝรั่งไงใช้ฝรั่ง
มาก
ดูดิ
ชอบใส่แบบนี้
เออมือสองใส่ไหมน่าจะใส่นะถ้าชอบแบบเนี้ย
มี มือสองใส่มือหนึ่งก็ใส่ใส่หมดเลย
เอ้ยตัวนี้ดูใส่ได้นะ
อันนี้มันเป็นแบบผ้าแล้วนางก็มาทำ
นะฮะสไตล์แบบว่าฝรั่งมาเมืองไทยใส่
เออ
เนาะนางก็ชอบแบบนี้
แบบนี้ใช่ฝรั่งเมืองไทยชอบแบบนี้
เป็นลายช้างหรือว่าเป็นลายที่เกี่ยวกับชนเผ่าเป็นอะไรที่แบบ
ใช่ใช่
แต่มันใส่สบายใช่ป่ะ
สบายสบาย
ขายตามสวนรู้จักไอ้แบบว่า
ใช่
ใช่
มุมที่มันไม่มี
แล้วอย่างนี้ไม่โป๊
จริงๆอันนี้
คนเดิน
หรอ
กรี๊ดเลยอะฝรั่งกรี๊ด
ซื้อที่เจเจกรีน
อย่างนี้โป๊ป่ะมันโป๊เหมือนกันนะ
เจออย่างเงี้ย
ไม่ก็ใส่เสื้อในสีดำแล้วก็ใส่กระโปรงซับนิดหน่อยมันก็ไม่มีใครเห็นละ
ใช่ไม่โป๊แล้วแล้ว
อ๋อ
เออ
ก็ใส่เมื่อกี้ปิดตานิดนึงพอดี
เออเลิศ
พอดีเลย work
มาร์ค
ใช่
นี่อะไรอ่ะ
กระโปรงค่ะ
เอ๊ะ
เออ
อันนี้เขาขอให้อนุญาตยังเนี่ย
เฮ้ยวีเราเจอแล้ว Before Midnight
ใช่เนี่ย
เราขอเลยนะ
ที่จะขอยืมเออ
เข้าใจแล้วคำว่าปลวกขึ้นบ้านคืออะไรเข้าใจแล้วจะฉีดไล่มันออกไปให้หมด บ้านผมไม่ต้องมานะฮะขอร้อง
เดี๋ยวจะไปนะได้ไปไหม
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
โอ้มีอันหนึ่งที่แบบ
ผมฉีด
อยากไปบ้าน
ว่าพิเศษมาก
ปลวกแล้วรายปี
พี่ซันนี่มาก
มีอันหนึ่งที่อยากอวดมากถ้าเกิดสำหรับแบบ
อะไรอ่ะ
ครับ
สาวๆจะชอบมากลองเปิดตู้กระจกนั้นสิ
เปิดตู้กระจกนี้เหรอ
ปิงปองเปิดมา
ว้าวอะไรวะ
เฮ้ย
ความเป็นกระตุ้งกระติ้งต่างๆ
อันนี้คือ prop ที่วีใส่
ตู้นี้น่าซื้ออีเกียนะฮะ
ไม่ใช่ฉันสั่งจาก
เอาเลย
ไม่ได้วินเท
อินเทอร์เน็ต
โอเค
จอะไร
วีเหมือนฝรั่งที่มาไทยจริงๆแหละ
ใช่เขาคือฝรั่ง
เออ
จริงๆดูดิ
เขาคือเด็กฝรั่งเลยที่แบบว่าพูดไทยชัด เขาเป็นเด็กฝรั่ง
แล้วก็ชอบอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ชอบมาก
ชอบกินผัดไทยไหม
เขาเกิดเขาอยู่เมืองไทยแต่เด็กเขาเกิดที่อื่นเขาอยู่เมืองไทยตั้งแต่เด็ก
เออ
ในอีมาเดี๋ยวนี้มันตลกเริ่มเรื่อยๆแล้วหนูจะอยู่ยังไงวะพี่นึกออกไหม
เออ
ชุดเก่งไหนชุดไหนชุดไหนที่แบบใส่บ่อยๆอ่ะ
ขอถ่ายได้ป่ะ
อือฮึอือฮึ
อันนี้แล้วกันเนาะ
อ่
เออ
ใช่ป่ะ
า
มันบางผิวๆ
ไม่ใช่ ก็มีใส่ทุกตัวไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนตัวเก่ง
นี่ระหว่างที่เราคุยกันอยู่แบบว่าดูนู่นดูนี่เนี่ย คีทีนี่ดมเตียงอยู่นะคะ
ครับ
ดมเตียงอยู่นะคะคือถ้าเทปเนี้ยมีความสลวนของ
แอบอยู่
dialogue หรืออะไรบ้างเข้าผิดเข้าถูกคือนางบีบไม่ได้นะคะคือนางชอบวีมากแล้วนางก็
พี่ปินนะครับเดินเข้ามามองหาเศษผมก่อนขั้นแรก
ขโมยเหรอ เก็บกลับบ้านเหรอ
ใช่
เก็บกลับบ้านไปทำของ
โอ้ยจิตตาม
ดูช่วงหน้าเขาสิ
อันนี้ได้หมดแล้ว
ได้ผมกลับไปแล้ว
เหมือนมึงเก็บผมพี่วุ้นเส้นนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ย
ไปบ้านพี่วุ้นเส้น
อุ้ย
สายเส้นในก็เก็บ
มาอีกแล้วเหรอ
ไอ้มา
มาอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
หยุดเลยดูหน้าดิได้จังหวะเลยอะ
มาอีกแล้วเหรอ
ไม่เราคืนไปแล้วมันเป็นคอนเทนต์ในรายการเฉย
ยา ไม่รู้อะ
อ่ะแล้วไม่มีอะไรจะอวดแล้วกัน นี่คือตุ๊กตาตัวแรกของวีและเป็นตุ๊กตาตัวโปรดของวี
อุ้ย ชักกี้อะแหละ ชักกี้ป่ะ
ไม่ชื่อซิซิน
น้องโอ้ยเอาน้องน้อง
อย่าบีบหัวเดี๋ยวโกรธ
ทำไมตาเหมือนแบบใส่บิ๊กอายขนาดนี้
อย่าเพิ่
มันขุ่นมันเก่าแล้วไง
งเหมือนตกตึกแล้วแบบแขนหักอะไรดูแขนบิดมาก็
ผิดสัดส่วนมาก น้องผิดสัดส่วนมาก
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ซิซิน
โหกี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เกิด
น้องอยากสื่อสารจ้าตอนนี้น้องอยากคุยกับคนมากเลยจ้า สวัสดีจ้า โอ้โหน้อง อาบเลือดอาบ
เลยเหรอ
คือวีอ่ะเด็กๆอยู่เมืองนอกป่ะถูกป่ะ
วีอยู่ญี่ปุ่นใช่
เกิดที่ญี่ปุ่น
พ่อเป็นคนเบลเยียมแม่เป็นคนไทยไปเจอกันที่ญี่ปุ่นแล้วก็แต่งงานกันแล้วก็มีวีแล้ววีก็อยู่ที่นู่นถึง2
ครับ ไปเจอที่ญี่ปุ่น อืม
ขวบแล้วก็กลับมาที่ไทยแล้วก็
อยู่เมืองในญี่ปุ่น
โยโกฮาม่า
โยโกฮาม่า
ใช่แล้วก็ไปอยู่รังสิตแป๊บหนึ่ง <laughs> ไปอยู่รังสิต
นั่งรถเมล์กลับมา
เป็นนกก๋วยเตี๋ยวเหรอ
สาย 8 โยโกฮาม่ารังสิตนั่งกลับมา
พูดเหมือนแม่งใกล้มากนะมาโผล่รังสิตแป๊บหนึ่งแล้วก็มา
ครับผม
แล้วก็มาแล้วพอน้องเกิดก็มาอยู่ที่นี่กัน
อ๋
อ๋
ใช่
อ
อมีวิดีโอตอนคลอดมันร้องแบบญี่ปุ่นร้องไง
เอออยากรู้เหมือนกันเนาะ
ร้องไงวะ เออ ร้องแบบเด็กญี่ปุ่น
เหตุผลอะไรมาถึงพูด
ได้อ่ะซอยให้ชาคอย
นี่ประเทศอะไร
ฮะ
อ๋อคือจะว่าจะโย
ไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ได้
ไม่ดีไม่ดี
แล้ววีพูดได้กี่ภาษา
สามภาษา
ไทย
ไทยอังกฤษฝรั่งเศส นี่ลูกครึ่งฝรั่งเศสนี่พูดฝรั่งเศสได้นี่
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ลูกรัก
มา
ลองคุยกันแบบ
พักเลยฟังเซไม่ได้
ซีนที่วังแวร์ซายหน่อยเราเดินเจอกัน
Bonjour
Bonjour
อ่ะเนี่ยคือพระราชวังที่ทำจากหินอ่อนอ่ะ
เดินเจอกันเดินเจอกัน พี่ซันนี่ดัดผมลอนเป็นแบบ
เขามาจากเบลเยียมแล้วมาเจอผมที่ฝรั่งเศส
ใช่
เออ
นะโอเค
อยู่แวร์ซาย
เออเออ
โอเคโอเคโอเค
พี่ซันนี่อยู่แวร์ซาย
Bonjour
Bonjour ça va
Bonjour ça va bien
เออนี่ basic
Comment allez-vous?
ใช่
Je vais bien et vous?
เมงเปราะเมงเครงเมงเจาะ
เอวูแล้วถาม
Mais vous?
Et vous?
Bon voyage.
Bon voyage.
Bon voyage ใช่ปะ
สะเดย จะกูด
นี่ภาษาอะไร
กระเบย
แปลว่า
เมงเครียงขนมองประเมงเลียงละอองมังพระเนงจระจาเปียงมาเพรียงเสนอ
อ๋อนี่ได้ภาษากัมพูชาใช่ไหม
คอยเจียงเมงพระแสบ
นี่คือพูดได้จริงๆเห
อันนี้
ใช่
รอ
ต้องตามเนื้อถูกป่ะ
มึงว่ามึงกูจริงไหมล่ะ ภาษาไทยมึงเอาให้รอดก่อนนะ มาร์ทหยิบรางวัลอันทรงเกียรติมาสิ
หยิบรางวัลลงมาได้ไหม
เฮ้ยมีอะไรจะบอกแหละ
วีอันนี้เหยียบได้ปะ
ว่า
เหยียบได้เลยเหยียบได้เลย มีอยู่วันหนึ่งตอนที่ติดอันเนี้ยแล้วแบบว่าเหมือนติดไม่แน่นอะตอนนั้นกำลังแบบจับของอยู่อะรางวัลทั้งหมดอะหล่นลงมาหมดเลย
อ่า อืม
หุย
ใช่แล้วก็แบบเนี่ยอันเนี้ยนิ้วหักดูดิมันมีรอยกาว
มีกาวอะแหละเราเห็นมีรอยกาวอะแหละ
มันหักอะมันหักแล้ว
ทางสมาคมผู้กำกับนะครับผมรางวัลที่วีได้มาหักแล้วนะครับ
หักแล้วค่ะ
ทางสมาคมผู้กำกับครับ
สมานด้วยกาวนะคะตาช้าง
ใช่ครับผม
ใช
เอ้ยราง่วัลนี้แปลกเนอะ
เดี๋ยวอันนี้เป็นที่ชาร์จกล้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันเป็น แบต
อาสยามดาร
อยากสัมผัส
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
า
ฝุ่น
อ๋อเสด็จดาราก็แตกเป็นเสียงเสียงนะคะ
แตกแล้วเหรอ
ใช่แตกเหมือนกันมันหล่นหมดเลยมันหล่นหมดเลยยกเว้นสุพรรณ
แตกเป็นเสียงเสียง
แต่สุพรรณหงส์ไม่
หงส์ไม่หล่น
สุพรรณหงส์เลิศ
แตก
อ๋อ
คือตอนสุพรรณหงส์ถ้าสุพรรณหงส์หล่นคือสุพรรณหงส์เกือบหล่นจับไว้ทันถ้าหล่นอะสุพรรณหงส์ไม่แตกคอมแตก
เออ คอมแตก
เออปักแข็ง
ถามความรู้สึกหน่อยตอนแบบเราได้รางวัลต่างๆเนี่ยจากแบบนักร้องแล้วมาเป็นนักแสดงเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันสุดทางอีกอ่ะโอ
มันยังไงมันสุดอีก้แล้วอ่ะ
มันยังไงเราอ่ะเราเกิดมายังไงทำไมถึงทำอย่างนี้อ่ะเออ
เดี๋ยวไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่ก็ดีใจอะดีใจมากๆไม่ได้คิดว่าจะแบบได้ขนาดนี้ด้วยเออ
จริง
ตอนรับรางวัลมีจูบแล้วชูบอ่ะ
ไม่เคยเขินขึ้นไปบนเวที
มา
เออตอนขึ้นไปบนเวทีจำได้ไหมว่าพูด
เก่งๆรองเท้
เดินท่านี้ท่านี้
อะไร
าสูงมากเดินยากมากแล้วก็
ใช่เดิน
เออ
แบบว่าออกไปคือเหมือนแบบเรากลัวตื่นเต้นมากเราก็เลยแอบเขียนสคริปต์ก่อนไงว่าเราต้องแบบ
อ่
คิดให้ใจ
พูดอะไรบ้างแล้วทีเนี้ย
า แล้วยัดไว้ในนี่ไหม
ไม่
ยกทรงมาเหมือนคนสมัยก่อน
อันนี้คือคิดมาจากบ้านเลยเหรอ
คิดมาจากบ้าน
คือเรารู้ว่าเราจะได้อยู่แล้วเนี่ยหรอ
คือเราอะตอนเช้าอะตอนนั้นอะวันนั้นเราต้องไปเอารองเท้าก่อน
อ่า
เราก็เลยเรียกวิน
อ่า
แล้วพอมองชื่อพี่วินที่ติดข้างหลังอะชื่อว่าพี่สุชาติ
เฮ้ย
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 เช้าวันนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่แน่นะเนี่ย
เฮ้ยเซนมันมาเว้ย
บ้าอ่ำปะเนี่ยนี่แต่งเรื่องปะเนี่ย
โอ๊ยตีแรงมาก ไม่อันนี้ไม่ได้แต่งอันนี้ตอนแรกคิดว่าแบบ
เขตอะไรวินพี่เขาเขตอะไร
ตรงสับย่าน
สามย่าน
เฮ้ยนี่จะหาคำ
เออ
นี่ความเชื่อของฝรั่งคนหนึ่งนะครับผม
ตอบที่แท้จริง เออ
เห็นอะไรตีเป็นเลขนะครับเห็นอะไรตีเป็น
เออ
ของตัวเองนะครับ
ไม่ใช่แต่ตอนแรกอาจจะเอาไปขึ้นไปพูดบนเวทีแล้วด้วยเรื่องเนี้ยแต่ก็รู้สึกแบบดูมันหน้าไปหน่อยเนอะแบบไม่พูดดีกว่าก็แบบ
ความเชื่อของฝรั่งนะคะเออ
stick to the script เดิมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
แต่งเพลงด้วยนี่
แต่งเพลงอ่านหนังสือ
ใช
เออ่
เป็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์แฟนมากๆเคยเนิร์ดขนาดที่แบบว่า
speak ภาษาฟาเซล
จดคาถาอยู่หลังหนังสือ
เออ
ทุกคาถาที่มีอยู่หลังหนังสือ
เป็นป่ะลองเสกสักคาถาหนึ่ง
นี่ เดี๋ยว
เพื่อใช้ในชีวิตประจำวันเหรอ
มีหยิบมาใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวก่อนจำได้ว่าจดใส่เล่มที่3นะ
เราหยิบให้ไหมบี
นี่ใช่ไหม
คาบันนะ
นี่ไงอ่ะจดเต็มเลย
เฮ้ยมีจริงไหนไหนไหนมาดูหน่อย
คือกะใช้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้แต่ตอนนั้นจดแบบจด
เขาคิดว่ามันจะได้จริงด้วยอ่ะนี่คาถานี้ดีแข็งตัว
ไม่ได้
เอามอบิลัส
เออ เฮ้ยมีตัวแข็ง
ก็นี่ไงก็แข็งเป็นท่ออยู่นี่ไม่ได้บอกอะไรเลย
อ่ะกลับมาเรื่องแต่งเพลงนิดนึง
อ่ะ
โชว์หน่อยได้ไหมเพลงไหนเราแต่งบ้างอ่ะ
ไม่เอาโชว์
เพลงของเขา
แต่งสดเหรอ
คือวันนี้เรามาตอนนี้ปลวกขึ้นบ้านมาเพราะฉะนั้นน่ะอากาศฝนตกปล่อยๆมันดีมันหาบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
เราให้นางโชว์ศักยภาพในการแต่งสด
โอ้โห
ตอนนี้ oh my god
วันนี้ฝน
วันนี้ฝน
ไม่ตก ไม่ตกเอ๊ะตกแล้ว
อ๋อก็คือไบโพล่านิดนึงก็
ใช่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 
ย้ำคิดย้ำทำ
ใช่ต้องสร้าง character ให้ตัวละครก่อน
สร้าง character ให้กับเนื้อเพลง
ใช่ให้ตัวละคร
เริ่มที่
วันนี้ฝนไม่ตก เอ๊ะ
เฮ้ย
ตกแล
ตกแล้ว
้ว ตกอ
เต็มอีี
ก
อ่ะพอแล้วเดี๋ยวฟังวีร้องดีกว่าแต่ก่อนจะร้องวีหิวยังเราคุยกันมานานแล้วนะ
ได้กิน
หิวแล้วใช่ไหมปกติปิงปองเขาไปทุกบ้านเนี่ยเขาต้อง
ได้ ทำอาหาร
ทำอาหารให้เขากินเจ้าบ้านกิน ปิงปองสนใจหน่อย
แล้ว
เออ แล้ววันนี้
น้องสะกดจิตมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า
ไปกินข้าวก่อนเผื่ออะไรจะดีขึ้น
เมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเออคอไม่แห้ง
ผมยังไม่ได้บอกว่าผมเชื่ออาจารย์แฮร์รี่สวนกลับ
แน่ๆ
ถ้าอย่างนั้นอะไรก็คุยกันไปดิผมอ่านอยู่
ปิงปองชอบไหม
ชอบแบบนี้คือว่าใครจะชอบหล่อเซอร์อะไรก็เอาเรื่องของเขาแต่ว่าถ้าเป็น feel
แขนแน่นปะ
แน่นมาก
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ